เกษตรน้ำหยด สวนคุณบุญธรรม บ้านหนองแทงแรด อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ บนพื้นที่แห้งแล้ง แต่ก็มีพืชผักให้เราได้สัมผัส คุณบุญธรรมเป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่ง ที่มีความริเริ่มในการปลูกผักช่วงฤดูแล้ง โดยใช้ระบบน้ำหยด คุณบุญธรรมใช้ความพยายามในการทำเกษตรน้ำหยดมาหลายปี และในปีนี้แม้จะมีความร้อนแล้งให้เห็น แต่ก็มีผลผลิตให้เราได้ชื่นชม บนพื้นที่ของคุณบุญธรรมนอกจากจะปลูกพืชล้มลุกแล้ว ยังปลูกไม้ยืนต้นอื่นๆแซมในพื้นที่ของตนอีกด้วย